ทำยังไงกับคนขี้นินทา มีตาหลานคู่หนึ่งต้องการขี่ม้าไปต่างเมือง หลานกลัวตาเหนื่อย จึงให้ตาขี่บนหลังม้า เมื่อถึงตลาดที่หนึ่งชาวบ้านก็นินทาว่าทำไมตารังแกเด็กให้เด็กเดิน ส่วนตัวเองขี่ม้าสบาย ตาจึงให้หลานขี่บนหลังม้าแทน เมื่อถึงตลาดที่สองชาวบ้านก็นินทาว่าทำไมหลานแล้งน้ำใจ ตาแก่แล้วยังให้ตาเดิน ตาหลานจึงตัดสินใจขี่บนหลังม้าทั้งคู่ เมื่อถึงตลาดที่3ชาวบ้านก็นินทาว่าทำไมตาหลานคู่นี้ใช้แรงงานม้า ขี่ม้าพร้อมกัน2คน ม้าคงเหนื่อยตาย ทั้งคู่จึงตัดสินใจลงเดินและจูงม้าแทน เมื่อถึงตลาดที่4ชาวบ้านพากันหัวเราะและพูดว่าดูตาหลาน2คนนี้สิโง่จริงๆมีม้ากับไม่ขี่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะมีคนว่าคนนินทาคุณอยู่ดีพี่โน้ตอุดมแต้มพานิชเคยพูดว่าทำก็โดนด่าไม่ทำก็โดนด่าเลือกทำดีกว่าในขณะที่โดนด่ายังมีอะไรทำถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จไม่ต้องฟังเสียงใครนินทาจงลงมือทำ